สวัสดีครับพบกับสุรกาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ลาก่อนเสือดังโหมแข้งแมนยูยกเลิกสัญญาหวังย้ายซบทีมในศึกพรีเมียร์ลีกช่วงซัมเมอร์นี้ โหดมากเพราะดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมฉีกสัญญาตัวเองย้ายซบทีมคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีก วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับความเคลื่อนไหวในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึง สองพันยี่สิบสี่ ที่ตลาดการซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปัจจุบันใช้คู่ปราการหลังตัวหลักอย่างลาเฟลวารานและลิซานโดมาติเนส หนึ่งในนักเตะที่ถูกปล่อยยืมตัวไปตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเพื่อหาโอกาสลงเล่นก็คือเอริกเบยี่ที่ไปซบโอลิมปิกมาร์เซยหนึ่งซีซั่นแต่ยอดทีมแห่งประเทศฝรั่งเศสนะครับโอลิมปิกมาร์เซยไม่ได้ใช้เงื่อนไขในการซื้อขาดซึ่งนั่นทำให้เจ้าตัวต้องกลับมาค้าแข่งกับปีศาจแดงอีกครั้งล่าสุดนะครับ อาร์ เอ็ม ซี Sport สื่อชื่อดังตีข่าวว่าเอริกเบยี่บรรลุข้อตกลงยกเลิกสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วเพื่อเตรียมย้ายทีมแบบฟรีๆโดยมีเป้าหมายก็คือฟุลแลมเพราะก่อนหน้านี้เหลือสัญญากับทีมจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ และยังเคยมีข่าวพัวพันกับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียอีกด้วยโดยสำหรับเบยี่นะครับในวัย ยี่สิบเก้า ปีย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสาม นัด หักหน้าแรงมากโดยการเปิดใจย้ายซบทีมยักษ์ใหญ่เงินหนาแต่ทีมดันสนมือสองของแมนเชสเตอร์มากกว่านะครับเปิดตัวเปิดใจขนาดนี้แต่กำลังจะโดนเทบ้าจริง วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาครับซันสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของเกาะอังกฤษรายงานมาว่าดาบิดเดเคอาอดีตโกมือหนึ่งของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนหักหน้าโดยไบเยิร์นมิวนิกอย่างรุนแรงมากๆและคาดว่าจะยังต้องเป็นฟรีเอเย่นต์ต่อไปจนถึงช่วงท้ายของตลาดนักเตะ มีรายงานว่าเดเคอาจะต้องการไปร่วมงานกับแฮร์รี่เคนที่ทัพเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกอย่างไรก็ตามบอร์ดบริหารของทีมแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันทีมล่าสุดมีแนวโน้มที่จะคว้าตัวสเตฟานออเตกาโรเมโรนายทวารมือสองจากแมนเชสเตอร์มาแทนที่ในตำแหน่งมือหนึ่งของทีมเพราะนอกจากฟอร์มการเล่นแล้วนั้นนักเตะก็เคยมีประสบการณ์ในลีกเยอรมันกับอาร์เมเนียบีเลเฟลนั่นเองโดยสำหรับผลงานของออเตกาในซีซั่นที่ผ่านมาลงเล่นไป สิบสี่ นัดเสียไปเจ็ดประตูเก็บได้เก้าคลีนชีทขณะที่ผลงานในซีซั่นนี้เสียไปหนึ่งลูกจากการเฝ้าเสาหนึ่งนัดนะฮะ บอร์ดแมนยูเมินจ่ายค่าความจงรักภักดี สามสิบเอ็ด ล้านบาทให้แข้งไร้อนาคตหลังเดินมาขอย้ายออก ความภักดีมีค่าอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้านบาทวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นใกล้ชิดของสโมสรแมนยูรายงานมาว่าบอร์ดบริหารของปีศาจแดงปฏิเสธที่จะจ่ายเงิน เจ็ด ล้านปอนด์ราว สามสิบเอ็ด ล้านบาทให้กับเอริกเบยี่กองหลังทีมชาติไอวอรี่โคสต์ในซัมเมอร์นี้หลังจากมีรายงานมาก่อนนี้ว่านักเตะต้องการยกเลิกสัญญาและย้ายออกจากทีมพร้อมทั้งขอค่าความจงรักภักดีต่อสโมสรโดยที่ต้องการที่จะออกไปค้าแข่งกับทีมอื่นซึ่งมีฟุลแลมเป็นทีมเต็งทีมใหม่ที่อยากจะได้ตัวไปร่วมทัพอย่างไรก็ตามสโมสรปฏิเสธอย่างชัดเจนว่าไม่จ่ายเงินก้อนนี้อย่างแน่นอนทั้งนี้เอริกเบยี่นะครับเป็นสมบัติชิ้นแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ซื้อเข้ามาในยุคของโชเซ่มูรินโญ่ด้วยค่าตัวราวๆสามสิบแปดล้านยูโร ราว หนึ่งจุดสี่ พันล้านบาทและผ่านกุนซือมาแล้วหลายคนทั้งโอเลกุนาโซชา ราล์ฟ รังนิกและมาถึงยุคของเอริกเทนฮากโดยผลงานกับทีมที่เจ้าตัวลงเล่นไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสามนัดทำไปหนึ่งลูกกับหนึ่งแอสซิสต์ปัจจุบันมีค่าตัวที่ได้รับการประเมินจากทรานสเฟอร์มาร์เก็ตเว็บอยู่ที่ห้าล้านยูโรราวหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาท ได้นายดีอารอนวานปิสกาชูเอริกเทนฮากช่วยพัฒนาฝีเท้าตน ช่วยทำให้ผมเล่นดีขึ้น อารอนวานปิสกานะครับยกเครดิตให้กับเอริกเทนฮากที่ช่วยทำให้ตนเล่นได้ดีขึ้นพร้อมเชื่อว่าตัวเองยังสามารถพัฒนาได้อีกหลายอย่างเช่นเดียวกัน อารอนวานปิสกาครับแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าไอ้คณะผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์มีแนวทางการฝึกซ้อมที่ดีจนช่วยให้ตนเล่นได้ดีขึ้นวานปิสกาเคยสอแววหมดอนาคตกับแมนยูไปแล้วนะครับ แต่ในช่วงหลังของฤดูกาลก่อนนั้นเขากลับทำผลงานได้น่าประทับใจจนได้ผลัดเป็นแบ็คขวาตัวจริงของปีศาจแดงร่วมกับดิโก้ดาโล โดยดาวเตะชาวอังกฤษเปิดเผยว่ามันคือการฝึกสอนของเอริกเทนฮากนั้นดีมากๆโดยเฉพาะสำหรับผมเองผมได้เรียนรู้หลายอย่างภายใต้การฝึกสอนของเขาและมันยังสามารถทำได้มากกว่านี้อีกผมยังสามารถพัฒนาตัวเองได้มากกว่านี้ดังนั้นผมก็ต้องบอกว่าใช่ผมกำลังมีความสุขมากๆเขาช่วยทีมได้ดีคุณจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงจังหวะการเล่นของเราน่ะเปลี่ยนไปจากเดิมในสนามผมรู้ดีว่าในแต่ละจังหวะควรที่จะอยู่ตรงจุดไหนมีความดุดันมากกว่าเดิมเวลาบุกไปข้างหน้าและจะช่วยทีมด้านไหนบ้างนับตั้งแต่ที่ผมมาอยู่กับคณะผู้จัดการทีมก็สอนหลายอย่างให้กับผมคุณอยากจะพัฒนาตัวเองและเดินหน้าเรียนรู้ให้มากกว่าเดิมเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากคนแบบเขาตอนนี้ผมมีความสุขมากๆ รอเวลาแมนยูวางแผนประกาศให้เมสันกรีนวูดคืนทีมในวันอังคารหน้าวันนี้ที่รอคอยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแผนประกาศให้เมสันกรีนวูดกลับมาสู่ทีมอย่างเร็วที่สุดก็คือวันอังคารที่ยี่สิบสองสิงหาคมนี้หลังจากเจ้าตัวโดนพักงานนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสโมสรดังในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกวางแผนที่จะประกาศให้เมสันกรีนวูดกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมอย่างรวดเร็วที่สุดในวันอังคารที่ยี่สิบสองสิงหาคมนี้ตามการรายงานจากเดอะซันสื่อของเมืองกุเดกรีนวูดไม่ได้สัมผัสเกมฟุตบอลเลยนับตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมปีก่อนแล้วจากการที่โดนจับจากข้อหาการข่มขืนและทำร้ายร่างกายแฟนสาวของตัวเองและถึงแม้ว่าศาลจะตัดสินให้เขาไม่มีความผิดในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่มันเป็นเพราะพยานปากสำคัญถอนตัวไปรวมถึงมีข้อมูลแนะนำใหม่ๆโผล่ขึ้นมาซึ่งศาลไม่รู้ว่าข้อมูลนั้นว่าเป็นข้อมูลแบบไหนทำให้หลายคนยังไม่เชื่อว่ากรีนวูดเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆทีนี้แม้ว่าศาลตัดสินให้กรีนวูดพ้นผิดไปแล้วแต่ทางแมนยูก็ตัดสินใจพักงานเขาต่อไปพร้อมกับทำการสอบสวนภายในเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้สามารถตัดสินอนาคตของกรีนวูดได้อย่างเป็นธรรมมากขึ้นและมันก็ทำให้เกิดการตั้งประเด็นมาโดยตลอดว่ากรีนวูดควรได้กลับมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่กระทั่งล่าสุดเดอะซันก็แฉว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศอ้าแขนรับกรีนวูดกลับมาสู่ทีมอย่างรวดเร็วที่สุดในวันที่ ยี่สิบสอง หรือวันอังคารสิงหาคมนี้หรือก็คือหลังจากจบศึกฟุตบอลโลกหญิงนัดชิงชนะเลิศที่อังกฤษมีคิวพบกับสเปนในวันอาทิตย์ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ไปแล้วหลังจากที่เคยมีข่าวลือว่าแข้งในทีมหญิงของแมนเชสเตอร์ไม่อยากให้กรีนวูดกลับมาอยู่ในสโมสรเท่าไหร่นักโดยสื่อเจ้าดังกล่าวเสริมว่าริชาร์ด อาร์โนประธานบริหารของแมนยูเตรียมที่ทำการตัดสินใจขั้นเด็ดขาดภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้ด้วย วงในนิรนามเปิดเผยกับเดอะซันว่ากระบวนการนี้มันก็ลากยาวและเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องแต่มันใกล้ที่จะถึงตอนจบแล้วการสืบสวนภายในมันจบลงแล้วและเมสันก็น่าจะได้กลับคืนสู่ทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดเขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าอยากกลับมาทำในสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุด ตอนนี้นะครับเขาได้รับการสนับสนุนจากนักเตะและผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากแล้วเขาแค่รอไฟเขียวเท่านั้นสโมสรจะประกาศการตัดสินใจของพวกเขาอย่างเร็วที่สุดในวันอังคารหน้าก็คือหลังจบนัดชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลโลกหญิงไปแล้วอย่างไรก็ตามมันก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่ากรีนวูดจะได้กลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่หรือโดนส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับที่อื่นโดยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่ากรีนวูดไม่อยากโดนส่งไปเล่นแบบยืมตัวในต่างแดน นี่คือสุข่าวแมนยูนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็นของที่สิบเจ็ดสิงหาคม